อะไรเนี่ยเต็มไปทุงทุงซาฮูราก็มีไอ้
Tung Tung Sahur.
rainbow ลาบูบู แต่ชื่อลาลูลูอะ เข้าสู่ part ที่สองครับผมสำหรับเหม็นหมอนนะครับผมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะ มาแน่นอนเลยคุณผู้ชม part นี้เราจะปลดล็อกร้านที่สามนะครับซึ่งร้านที่สามเนี่ยน่าจะเป็นร้านขายของเล่นนะคุณผู้ชมนะและถ้าเป็นไปได้วันนี้ผมอยากจะปลดล็อกซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยแต่ไม่รู้ว่าเลเวลเราเนี่ยมันจะปลดล็อกไหวไหมนะเพราะว่าหนี้สินเราก็ยังไม่ได้ชำระจนครบนะครับคุณผู้ชมครับโอเคขอเช็คก่อนต่อจาก part ที่แล้วเลยเดี๋ยวผมจะซื้อของเข้าร้านไว้ก่อนนะครับร้านเสื้อผ้าเนี่ยคือของมันเยอะครับผมพยายามที่จะสต็อกมันเอาไว้เด็กที่เติมของเนี่ยเขาจะได้แบบสามารถมาเติมของได้ตลอดนะครับงั้นเดี๋ยวผมจะสต็อกไว้อย่างละหนึ่งละกัน โอ้โหแม่ง สามพันเก้า อะ <laughs> นี่แค่ร้านเดียวนะอ่ะแต่ดีเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเราเน้นได้เพราะว่าเรามีพนักงานอ่ะถูกไหมมีพนักงานเติมของตลอดเนี่ยไอตัวเราก็สบายคุณผู้ชมส่วนที่เหลือเนี่ยนะครับผมเราไม่ต้องไปปลดล็อกอะไรโอ้โหร้านนี้ก็หมดเลยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่งเห็นเลยเนี่ย โอเครองเท้า โอ้โหหมดเลยรองเท้าคือเกลี้ยงเลยคุณผู้ชม เอ่อ โอ้โหสั่งรองเท้าเฉพาะรองเท้าอย่างเดียว สองพันห้าร้อย คุณผู้ชมครับอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเติมก่อน ร้านนี้มันไม่มีมันไม่มีพนักงานนะคุณผู้ชมอยู่กันเองทำกันเองมีแค่คนคิดเงินให้นะครับ โอเคใส่ไป ไม่เป็นไรไม่มีแล้วก็ทำเองได้นะครับผมอาจจะเสียเวลานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยาก ไม่ได้วุ่นวายขนาดนั้น โอเคจริงๆสั่งซื้อได้หมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้โดนรองเท้าไปลบ อ่ะซื้อมาก่อน มาเติมของก่อนก่อนที่จะเปิดห้างนะอันนี้มีแค่สองล้านนะยังวุ่นวายขนาดนี้เลยคุณผู้ชมถ้าเราขยายเพิ่มสามล้านสี่ล้านเนี่ยจะขนาดไหนนะครับนี่ลูกบาสสีเหลืองหมดอันนี้ลูกลักบี้นะครับ โอเคเต็ม อันนี้เป็นลูกบาสส้ม อืมสวยงามเป็นไม่ได้ผมสั่งบอลด้วยเลยดีกว่านะครับเอาชัวร์โหไปแป๊บเงินเหลือเจ็ดร้อยคุณผู้ชมเงินแม่งหมดเร็วมากนะฮะ อ่าแต่อุ้ยเราขายของแป๊บเดียวครับเราขายแป๊บเดียวก็เงินก็จะคืนทุนแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเยอะอยู่แล้วนะครับผมรออุดหนุนเราอยู่โอเคน้ำนี้ที่เราลงทุนไปเมื่อวานแล้วก็โอ้โหนี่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 ดูจังหวะการเติมสต็อก ร้ายจริงๆร้านนี้เนี่ยเราซื้อใบอนุญาตเพิ่มเติมนะถ้ามี สามพัน เพิ่มเราจะได้เสื้อมาเพิ่มเติมโอ้โหอีกเพียบเลยคุณผู้ชม ร้านนี้น่าลงทุนน่าไปสุดเพราะว่าเราลงทุนจ้างพนักงานแล้วใช้ให้คุ้มคุณผู้ชมครับโอเคมาผมเปิดเลย วันนี้รายจ่ายของเราเดี๋ยวผมเคลียร์โอ้โหแม่ง เออโอ้โหเงิน <laughs> เหลือสามร้อย โอ้โห อาจ่าย ไม่ เงินไม่พอ เงินไม่พอจ่ายยังไงรบกวนลูกค้าช่วยเข้าห้างมาช่วยลุงเหม็นหน่อย ใช้เงินเกินตัวมากแต่ก็ เพื่ออนาคตทั้งนั้นแหละตอนนี้เราตั้งราคาเนี่ยราคาตลาดเลยนะคุณผู้ชมไม่ได้แพงเวอร์เลยนะฮะพอเท่าที่ผมดูเนี่ยตอนจบบทสรุปเนี่ยของแต่ละวันเนี่ยเขาจะมีบอกด้วยว่าลูกค้าบ่นนะว่าขายของแพงเกินไปลูกค้าบ่นนะว่าหาของไม่เจออะไรอย่างนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเราปลดล็อกอะไรมาเนี่ยเราควรที่จะซื้อของมาลงร้านให้กับลูกค้าทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะเนี่ยอย่างพวกเสื้อผ้าอย่างเงี้ย อืมเรามีสีเขียวซึ่งสีเขียวเราก็น่าจะมีอยู่แล้วปะ อ่ะโอเค เนี่ยไอ้ร้านเสื้อผ้าผมไม่ค่อยเป็นห่วงผมเป็นห่วงร้านนี้มากกว่านะครับคิดเงินไวๆหน่อยอ่าลูกค้าจะได้เข้าร้านเราเยอะๆอยากจะปลดแล้วอ่ะผมอยากจะปลดล็อกแล้ว อืมข้างล่างมีทั้งหมดกี่ร้านเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกมีทั้งหมดหกร้านหกร้านค้าแต่ผมขออนุญาตไปดูตรง ห้องน้ำนิดนึง ผมเดาว่า เอ้า เฮ้ย <laughs> ทำไมไม่มีเงากูเนี่ยผมเดาว่าตรงนี้คุณผู้ชมมันจะมีอ๋ออันนี้ไงคุณผู้ชม เนี่ยมันมีอันเนี้ยเครื่องจ่ายสบู่เนี่ยซึ่งซื้อมาแล้วมันจะไปอยู่ไหนผมลองซื้อไหมผมอยากรู้จังเลยอะกระดาษทิชชู่ด้วยอะเอามาด้วย ซึ่งเอ่ออ๋อนี่ไงหาสบู่ไม่เจอนี่ไง โอเค เอ่อวางไหนวะเนี่ย <laughs> วาง อ๋อเดี๋ยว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 ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วแชทเออเราต้องซื้อ โอ้ชั้นวาง อ่ะเพื่อลูกค้าคุณผู้ชมมากัดฟันหน่อยโอเคตรงไหนเนี่ยเออชั้นวางน่าจะไม่ใช่ชั้นวางน่าจะอันนี้ อันนี้ไหมอันนี้อันนี้อันนี้ โอ้โหแม่งถามจริงกูวางขายตรงนี้ <laughs> เอ้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาแล้วมันไว้ตรงไหนอะชิบหายแล้วอันนี้น่าจะแบบเอาไว้สำหรับในร้านนะคุณผู้ชมนี่นี่นี่มันคือที่เก็บสต็อกสินค้าอ๋อเวรกรรมแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมหาก่อนวิธีก่อน เออโอ้โหนี่กูเป็นผู้ชายกูเข้าห้องน้ำผู้หญิง น่าเกลียดไหมเนี่ยฮะเนี่ยเขาหาสบู่กันไม่เจอแป๊บนึงนะเราซื้อมาแล้วโอ้มันมีป้ายโฆษณาด้วยโอ้โหนี่รายละเอียดเกมมันเยอะมากเลยเนี่ย เอ่ออยู่ในเครื่องจักรไหม เอ ที เอ็ม แป๊บนึงนะครับเครื่องทำอาหารว่าโอ้โหของมันเยอะมากเลยคุณผู้ชมโอ้โหของมันเยอะมากผมเพิ่งรู้นะเนี่ยมันมีตู้ถ่ายรูปด้วยคุณผู้ชม เนี่ยอ่ะที่กด เอ ที เอ็ม อันนี้ก็สำคัญ ที่กด เอ ที เอ็ม เอ่อ เอ่อตรงไหนเนี่ยแม่งสักแต่จะซื้อมาใช้ไม่เป็นอ๋อนี่ไงตู้ เอ ที เอ็ม ผมเดานะ หลังจากที่เราซื้อของนี่ไงหลังจากที่เราซื้อของมาเราต้องซื้อไอ้พวกนี้มาด้วยคุณผู้ชมปกติตู้ เอ ที เอ็ม ก็ต้องอยู่หน้าห้างปะแล้วเราก็ใส่เงินเข้าไปเหรอ นี่ไงใส่เงินเข้าไป เพราะลูกค้าบางคนน่ะยุคนี้เขาไม่ค่อยแบบพกเงินกันสักเท่าไหร่นึกออกปะก็สามารถมากดเงินตรงนี้ได้งั้นแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เราซื้อ เอ่อห้องน้ำแสดงว่ามันต้องอยู่ในห้องน้ำ ถูกปะ เนี่ยมันอยู่ในบริการเอ่อห้องน้ำโอ้นี่ไงเจอแล้ว เจลนี่ไงเจลโอ้นี่ถ้าไม่งูโดดฉกกูแล้วเนี่ยโอเค เอาล่ะทีนี้สบายแล้วแชท ลูกค้าไม่มีบ่นแล้วว่าหาอะไรไม่เจออันนี้กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่ขอโทษนะครับ โอเคจบนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คตรงนี้ก่อนโอ้โหน้ำขายดีมากคุณผู้ชม โอ้โหโอ้เน่เน่โอ้โหของหมดโอ้โหทำไม่ทันทำไม่ทันกำไรมันดีด้วยเนี่ยนะรองเท้าอ่ะ โอ้รองเท้าหมดเลยอ่ะขอเติมของหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับที่รองเท้าหมดนะครับลูกค้าคนไหนสนใจรองเท้า ตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ถือว่าเริ่มเข้าใจเอ่อระบบอะไรหลายๆอย่างนะครับผมเรื่องงานบริการเนี่ยสำคัญมากอ่ะผมจะสั่งมาก่อนนะครับผมเพื่อให้สาวๆเนี่ยเอ่อได้มีห้องนงห้องน้ำที่ดีใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อขออนุญาตนะครับมีใครอยู่ไหมเอ่ยไม่มีขอขออนุญาตนะครับ โอเคใส่มาโอ้ห้องสุดท้ายนี่ก็ใส่ได้ด้วยนะครับ แสดงว่าห้องผู้ชายห้องสุดท้ายก็น่าจะใส่ได้ อ่ะสบู่สบู่อ่ะสบู่ล้างมือนี่สำคัญนะครับคุณผู้ชมนี่ห้องนี้ยังไม่ได้ใส่โอ้โหต้องใส่สามห้องเลยเหรอครับแล้วห้องผู้ชายอ่ะอ๋อนี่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 ห้องนี้ต้องใส่ด้วยคุณผู้ชม ผู้ชายเราใส่ไปแค่ห้องเดียวเท่ากับเราต้องซื้ออีกสามโอ้โหแล้วกระดาษทิชชู่แพงบรรลัยเลยแชทไม่รู้มันจะแพงไปไหนเนี่ยอันเนี้ยโปสเตอร์โฆษณาโรงแรมอันนี้คืออะไร คือผมอยากรู้ว่าโปสเตอร์โฆษณาเนี่ยหลังจากซื้อมาแล้วเนี่ยมันคือยังไงใช้งานยังไงขอดูหน่อยนะครับ วันนี้จะได้ลองระบบหลายๆอย่างด้วยคุณผู้ชมแปะตรงไหนวะ <laughs> หรือว่าแปะนอกห้าง โฆษณาเพราะว่าห้างนี่มันเป็นพื้นที่ของเราหมดเลยนะคุณผู้ชม อ่ะอันนี้ผมน่าจะยังไม่รู้ โอ้โฆษณานี้น่าจะยากหน่อยอ่ะว่ากันเดี๋ยวว่ากันโฆษณาตรงนี้มีลิฟต์ขนของด้วย ใช่มีลิฟต์ด้วยเหรอ สำหรับชั้นสอง อ่ะโผล่มาชั้นสองโอเครู้เรื่องเข้าสู่วันที่สองกันดีกว่าคุณผู้ชมผ่านวันนี้ไปโหเงินหายไป สองพัน ครับอ่ะแต่ไม่เป็นไรถือว่าพัฒนาขึ้นนะครับจ่ายบิลเลยรายวันนะครับแล้วก็จ่ายแบงค์ครับ นี่ที่ต้องจ่ายทุกวันโอ้โหโอ้โห เมื่อไหร่กูกับมึงเนี่ยจะหมดหนี้หมดสินกันสักทีผมจะขออนุญาตเติมของก่อนนะครับเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมโอ้เฉพาะเสื้อผ้าโดนไป สามพันเก้าร้อย ครับแชท ของมาส่งแล้วไอ้หนุ่ม เออหยิบของหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวลูกค้าหาของไม่เจอกันพอดีอันนี้เลยอยากรู้ นี่ไง นี่ไงโฆษณามันอยู่ตรงนี้ไงเหม็น พันสองป้ายโฆษณาร้านนี้ไม่ใช่หรอนี่ไงนี่ไงเราได้เงินจากป้ายโฆษณานี่ไง โอเค เฮ้ยถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนะเนี้ย โอเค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 ป้ายโฆษณามาเอ่อโหไว้ไหนดีวันนี้นี่ข้างๆนี้เลย ฟึบ ติด เอาล่ะรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็กซ์ เอ็ม ฮะ <laughs> รุ่นอะไรยังไม่เคยได้ยินเลย <laughs> เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเดินมาเก็บค่าโฆษณาตรงนี้ได้เพียงแค่ลูกค้าเดินผ่านแล้วมองเฮ้ยป้ายโฆษณา เราก็ได้เงิน ดี ถือว่าเป็นการลงทุนระยะยาวนี่คนมากดเงินก็จะเห็นป้ายตรงนี้ ฉลาดจริงๆโอ้นี่ ค่ากดค่ากดเงินสองร้อยสี่สิบเนี่ยเงินมันเอินให้เราตลอดเงินทำงานงานทำเงินไอ้โอเคเดี๋ยวเอาของออกมาเติมก่อนนะครับ เอาละผมชักจะนอกเรื่องมากไปแล้วเดี๋ยวผมต้องเตรียมเปิดร้านใหม่แล้วนะครับผมเดี๋ยวคนดูจะรอนานเกินไปเฮ้ยไหนบอกวันนี้จะเปิดร้านใหม่ไงก็เดี๋ยวจัดให้ใจเย็นๆเชิญเลยครับเชิญเลยครับผมชอบสินค้าชิ้นไหนเชิญหยิบเชิญจับเชิญจ่ายได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับขอบคุณครับและคือเราขายราคาดีด้วยไม่มีบวกเลยที่อื่นขายเท่าไหร่เราขายเท่านั้นไม่ได้ค้ากำไรจนเกินควรนะครับ โอเคสวยงามไหนดูฝั่งนี้สิอ่านเด็กมาเติมของตลอด ของหมดเฮ้ยเอ็งปล่อยให้ของหมดได้ไงอะทำอย่างเงี้ยมันเสียหมด แม่งทำงานยังไงวะ โอ้โหยัดแม่โดนไปสามพันเก้า เงินไม่พอ ไว้ก่อนค่อยสั่งทีเดียวเมื่อกี้มีใครเห็นป้ายโฆษณาเอ่อ B บี เอ็กซ์ เอ็ม ไหมฮะรถใหม่นะฮะก็สามารถไปไปไปดูที่โชว์รูมได้ฮะ บี เอ็กซ์ เอ็ม ฮะ <laughs> แล้วดูในห้องน้ำโอ้กระดาษทิชชู่โอ้โหนี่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 อ๋อเราต้องเติมกระดาษทิชชู่ทุกห้อง ทุกห้องเลยแชทเนี่ยอ่าอ่าบางห้องเพิ่งเปิดนึกออกป่ะโอ้โหกระดาษทิชชู่นี่งานใหญ่ว่ะอ่ะห้องไหนไม่มีเอามาเติมคุณผู้ชมจ๋า ขออนุญาตนะครับคุณผู้หญิงอย่าเพิ่งเปิดมานะเดี๋ยวตกกระจาย โอเคประมาณนี้ แต่สบู่มีกระดาษทิชชู่มี ห้างเราเนี่ยมันจะได้บอกต่อโอ้โหแม่งกระดาษทิชชู่ลายดอลลาร์ จะขี้จะเยี่ยวเนี่ยกระดาษทิชชู่ยังต้องมีลายอะที่เนี้ย <laughs> แม่งแบรนด์เนมเกินอ่ะเงินเริ่มฟื้นครับมา ผมเปิดร้านที่สามเลยคุณผู้ชม เอาละ ร้านของเล่น ห้าพันนะ <laughs> หรือว่าจะเอาเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนดีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเฮ้ยถ้าเราเปิดร้านขายของเล่นลูกค้าเราจะเพิ่มมากขึ้นนะเว้ยแชทลองเงินหน่อยนิดนึงใจล่มๆอย่าเพิ่งเอาเงินไปใช้อะไรแบบไร้สาระแบบสุรุ่ยสุร่ายถ้าได้ร้านของเล่นมาลูกค้าเต็มแน่พาลูกพาหลานมาร้านของเล่นลูกหลานก็เข้าร้านกันคนก็จะมาห้างกันเยอะขึ้นพอเข้าร้านของเล่นเสร็จปุ๊บอ่ามาม่าผมอยากได้เสื้อใหม่ฮะ เดินเข้ามามามาผมอยากออกกำลังกายเล่นบาสฮะเดินเข้ามา เราต้องมีจุดขายหนึ่งจุดนั่นคือร้านของเล่น ไอ้จุดนี้ล่ะเป็นการเรียกคนเข้าห้างโอ้เวลาสี่ทุ่มคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวหมดเวลาห้างแล้วนะครับปิดเลยครับ เริ่มวันใหม่โอ้ยวันนี้โดนไปพันหกลูกค้าไม่พบสินค้าถึงสี่คุณผู้ชมพึงพอใจสามเก้านะครับผมว่าตอนนี้เราขายของอยากให้ได้ลูกค้าเพิ่มใช่ไหมได้ครับผมได้ได้ได้เดี๋ยวไม่ต้องสอนรู้ผมว่าเราอาจจะต้อง แม่งเอ้ยมีให้กู้เยอะ เอ้ยอันเก่ามีเคลียร์ไม่หมดเลยผมว่า เราต้องมีการปรับกลยุทธ์เรื่องราคานิดนึงว่ะบวกสิบ ได้ไหมคุณผู้ชม ผมขอบวกสิบจากคุณผู้ชมได้ไหม อย่าว่ากันคือต้นทุนมันสูงขึ้นทุกวันทุกวันแต่เรามาขายของถูกราคาเท่ากับคนทั่วไปอย่างเงี้ยแล้วเมื่อไหร่เราจะรวยวะแชทเมนขอรวยมั้งเหอะ ขอให้มีกำลงกำไรนิดนึงเจียดเงินมาให้เหม็นเนี่ยเพิ่มอีกนิดหน่อยอะไม่เท่าไหร่หรอกมั้งผมเปิดห้างเลยนะ ต้องใช้เงินครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราก็แทบไม่มีเงินในการ ไปเปิดร้านใหม่แล้วคุณผู้ชม โอ้ยร้านนี้โดน สามพันเก้าร้อย อ่ะเชียร์ร้านนี้โดนจุกจัด โอ้โหแม่งหลังร้านมีเยอะ ขายไม่ค่อยจะออกเลยเหม็น โอ้โหเอาเงินไปจมกับอะไรก็ไม่รู้จริงๆมันเช็คจากตรงนี้ได้นะทุกอย่างมีอ๋อเราปรับราคาจากตรงนี้ได้เลยนี่หว่าแชท เจ็ดสิบห้าสิบ แปดสิบร้อยยี่ร้อยแปดสิบสองร้อยยี่สิบเอาเหอะใครจะว่าเหม็นยังไงอะแต่เหม็นขอหน่อยเหอะวะยอมโดนบ่นแพงแต่อย่างน้อยขายของให้มันเห็นกำไรหน่อยเอาว่ะได้เงินมานี่โฆษณาหกสิบกว่าดอล อ่าโฆษณาอ่าโฆษณาอ่าหยิบมาอุ้ยผมว่าโฆษณาไว้ตรงนี้ดีกว่า เหมือนคนจะเห็นเยอะมากกว่าคุณผู้ชม ตรงนั้นเหมือนแบบคนไม่ค่อยเห็นโฆษณาถ้าคนไม่เห็นเนี่ยมันก็แบบเงินมันก็ไม่ได้ดีอ่ะนึกออกป่ะมันต้องแบบเน้นคนเห็นไม่แล้วหนี้เราเนี่ยเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยผมอยากรู้มากเลยผมผมเหลือหนี้เท่าไหร่นะ โอ้ยเหลือเจ็ดพัน เชี่ยเจ็ดพันเลยเหรอ กูไม่สน ผมเน้นให้ลูกค้า เข้าห้างเราเยอะขึ้นผมปลดในส่วนของร้านขายของเล่นเลยแชทโอ้โห มาดิวะ ไหนดูซิว่าร้านขายของเล่นมีอะไรบ้าง ตุ๊กตาเบลล่าแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยวัวดาเซลคืออะไรไม่รู้กดมาก่อน เซโก้บอกคล้ายๆเลโก้ฮะแต่เซโก้ฮะ <laughs> ว้าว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  เอาว่ะพวกเลโก้คุณผู้ชมอันนี้เป็นตุ๊กตา ตุ๊กตาบาร์บี้อะ feel นั้นนี่คืออะไรอ๋อเป็นชั้นวางของได้เหมือนกัน อืมซื้อใบนี่โอ้โหห้าพันห้าใบโอ้โหแต่ของเล่นนี่เพียบเลยนะคุณผู้ชม Teddy the Bear นะครับผมรถบังคับวิทยุนะครับ Mister Robo อะไรเนี่ยเต็มไปทุงทุงซาฮูราก็มี
Tung Tung Sahur.
Rainbow ลาบูบู แต่ชื่อลาลูลูฮะ ของตกแต่งเยอะมากครับนี่คนงาน ซึ่งยังไม่มีตอนนี้ผมต้องทำเองนะคุณผู้ชมร้านนี้นะครับไม่ได้มาคิดเงินนานแล้วด้วย โอเคหนึ่งขอบคุณมากครับต้องคอยมาหมั่นดูนะบ้านนี้ อ่าโอเคไอไอไออันเนี้ยไม่ไม่ไม่ต้องน่าเป็นห่วงเลย นะครับผม อ่ะลืมตั้งชื่อเลยทอย ทอยทอยแล้วกัน ทอยทอยอะ <laughs> ทอยทอยโอ้โหเชี่ยร้านนี้ของหมดเลยอะคือร้านนี้คือเราขายดีมากคุณผู้ชมอุปกรณ์เกี่ยวกับกีฬาเนี่ยคือลูกค้าเยอะมากเรียบร้อยจ้าเชิญเลยครับ ทีนี้ราคาสูงนิดนึงนะครับผมพอดีว่าภาษีมันแพงอะครับยังไงรบกวนเตรียมเงินและอย่าบ่นกันด้วยนะครับว่าแพงคือถ้าบ่นว่าแพงก็จะไม่ขายให้นะครับเพราะว่าติดงอนเอาดิ ขายดีมากรองเท้าเนี่ยขายดีมากแต่ต้องมานั่งทำเองนะเนี่ยลูกน้องไม่มีจ้าแม่งเอ้ยอยากได้เงินมาจ้างลูกน้องโว้ย <laughs> โอ้ยจ้างลูกน้องเท่าไหร่วะเดี๋ยวดูดิคนงานโอ้โหเจ็ดพัน <laughs> เราเช็คในห้องน้ำหน่อยอ่าห้องนี้ไม่ได้ใส่ครับ เดี๋ยวลูกค้าจะบ่นนะว่าเฮ้ย อะไรวะห้างไกลใหญ่กระดาษทิชชู่ไม่มีให้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันไม่ดีนะครับปากต่อปากอ๋อมันเปิดได้กูเพิ่งรู้เปิดประตูได้ <laughs> ไม่ผมกลัวเปิดไปมีคนขี้อยู่ <laughs> เออนึกออกว่า ผ่านไปอีกหนึ่งวันครับคุณผู้ชมกำไรแม่งเหลือน้อยจริงในแต่ละวันเนี่ยสามร้อยสี่ร้อยมั่งแม่งชีวิตคือต้องค่อยๆเติมอะครับผมอย่าผีผามครับ ผมอยากได้พนักงานมากเลยเนี่ยเอ่อ โอเคซื้อมาสองอย่างเลยละกันตัวต่อซีโก้นะฮะ <laughs> ซีโก้ เอ้ย มึงหลบลิขสิทธิ์กันอย่างนี้เหรอวะโอ้แม่งของตกแต่งร้านนี้แม่งเฟี้ยวทั้งนั้นเลยนะ โอ้แต่เอาเงินที่ไหนอะจะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายอะเชฟนี่ผมสามารถขยายร้านนี้ให้ใหญ่ขึ้นได้นะเนี่ยร้านเนี้ยให้มันใหญ่ได้มากกว่านี้นะแต่ว่าถ้าขอเก็บเงินเก็บทองก่อนคุณผู้ชม นะผมไม่อยากจะเน้นนี่ร้านใหม่ของเรามากๆนะครับซึ่งใบอนุญาตเนี่ยก็สำคัญนะคุณผู้ชม ห้าพันห้าร้อย นะเราจะได้สินค้าเพิ่มอีกโอ้โหสามอย่างเลยคุณผู้ชมรถบังคับวิทยุนะครับซึ่งกำไรดีแน่ๆไอ้พวกเนี้ย เฮ้ยผมจ่ายเงินยังวะวันนี้เอ่อโอ้โหนี่ไงแม่งวันนี้ผมยังไม่จ่ายจริงด้วยคุณผู้ชมก็ว่าอยู่ทำไมเงินมันเหลือเยอะจังวะการชำระโอ้ เหี้ยอีกกี่วันวะเนี่ยกูจะหมดหนี้หมดสินกับมึงเนี่ยรองเท้าน้ำเงินรองเท้าน้ำเงิน ลักบี้โอ้ยลูกลักบี้ ลูกลักบี้ โอเคโอ้โหรองเท้าหมดเลยคุณผู้ชมรองเท้ามันขายดีจังว่าเมืองนี้มันใส่รองเท้ากันเปลืองจังว่าแชทไม่ขายดีมากโอ้โหเงินผมเป็นหมื่นเลยเนี่ยเห็นปะพอผมไม่ซื้อของอะไรแบบมั่วๆซั่วๆคุณผู้ชมวันนี้แหละ วันเห็นเงินผมปลดหนี้ได้เลยนะตอนนี้เอาจริงแต่ว่าถ้าเราจะปลดหนี้เราก็ต้องดูด้วยว่าโอ้โหลูกค้าลูกค้า จ่ายบัตรเครดิตสองร้อยหกสิบเผลอแป๊บเดียวละเงินไหลเป็นน้ำเลยแชทเชิญเลยจ้าวางเลยจ้าสี่สิบเรียบร้อยเชิญวางสินค้าได้เลยจ้าร้านของเล่นคือคนเยอะมากทยอยกันเข้ามาแบบบึ้มบึ้ม มีเงินเป็นหมื่นละมีกินมีใช้แชทเรียบร้อยครับเชิญเลยครับ บัตรเครดิต ชอบนักแหล่เผลอแป๊บเดียวมีเงินเป็นหมื่น นี่เพิ่งจะห้าโมงครึ่งเองนะคุณผู้ชมเงินเราเยอะมาก สองร้อยหกสิบ โอ้โหแล้วของหมดเลยอ่ะดูดิแชท มันของจริงแค่ไหนล่ะบ่มีติงนังอ่ะหนึ่งร้อยซื้อไปให้ลูกสาวใช่ไหมครับ ไม่อ่ะกูซื้อไปเล่นเอง <laughs> ซื้อไปให้ลูกสาวดีกว่าอย่าเล่นเองเลยมันสยองโอ้โหร้านเสื้อผ้าดูดิคุณผู้ชมดูร้านเสื้อผ้าผมดิลูกค้าโคตรจะเยอะแม่งอย่างล่ำอย่างซ้ำร้านเสื้อผ้าคือรวยมาก ถูกละมันควรเป็นร้านที่ ดูดีที่สุดเพราะว่ามันมีคนเติมสต็อกด้วยเดี๋ยวผมจะขยายร้านเสื้อผ้าผมว่าร้านเสื้อผ้านี่คือตัวชูโรงผมเลย ผมสามารถขยายแบบขยายร้านให้ใหญ่กว่านี้ได้มีนู่นมีนี่ ตกแต่งกระจกกระจิกนี่เราสามารถซื้อใบอนุญาตเพิ่มขึ้นได้เลยนะแต่ผมขอขยายร้านก่อนดีนี้ สี่พันห้าร้อย เลยนะเว้ยแชทยัง ผมยังเงินที่เรามีตอนนี้เนี่ยมันเอาไปพัฒนาอย่างอื่นได้มากกว่าแบบขยายร้านให้มันใหญ่ขึ้นเช่นพนักงานของร้านขายของเล่นอันนี้ก็สำคัญเนี่ยร้านของเล่นนี่คนงานเนี่ย แคชเชียร์เราจ้างเลยมีคนคิดเงินตลอดเรามีหน้าที่แค่เติมสินค้าถูกปะเนี่ยคือการลงทุนแบบคุ้มค่าแอนคุ้มค่าวิเงินหมดชิบหายแล้วเงิน เอ ที เอ็ม หมดนะคุณผู้ชมนี่ต้องเติม มาแล้วเงินมาอย่างนี้เลยเรียบร้อยทีนี้เนี่ยรองรับลูกค้าตลอดเวลาคือถ้าเราไม่ใส่เงินเข้าไปคุณผู้ชมหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นสีแดงครับคือใช้งานไม่ได้นะครับน่าจะหมดแล้วนะลูกค้าปิดครับ วันนี้กำไรหมื่นหนึ่งคุณผู้ชมสินค้าที่พบว่ามีราคาสูงเกินเนี่ยสิบห้ารายการแต่ไม่เป็นไรช่วงนี้ปล่อยเลยคือเราต้องปรับให้ราคามันสูงนิดนึงไม่งั้นเนี่ยตอนนี้เราขายไปแต่เราไม่เห็นกำไรอะแชท ตอนนี้หนี้สินเราก็เยอะนะไม่ใช่ว่าเราหมดหนี้หมดสินนะคุณผู้ชม โอเค โอ้โหแม่งหมดเลยอะหมดของหมดทุกอย่างอะมีหน้าละผมมีเงินเหลือเป็นหมื่นเลยครับของผม หมดเลยอะ เคลียร์ก่อนนะครับโอ้ยลักบี้แม่งเหลือเยอะมาก ทำไมอะคนไม่ค่อยซื้อลักบี้กันแพงเกินหรอไหนดูนี่ราคาตลาดเท่าไหร่ร้อยสี่สิบอ่ะปรับไปร้อยห้าสิบก็ได้อ่ะแม่งเฮ้ยคนไม่ซื้อ <laughs> ต้องมีการปรับราคาโอ้อันนี้ก็หมดเลยเหรอเสื้อเขียวหมดเลยเหรอโอ้แม่งขายดีจัดเติมสต็อกกันไปอ่ะของเล่นครับ โอ้ร้านของเล่นนี่ ทีเด็ดเลย มันทำให้คนเข้าร้านเยอะขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีตอนนี้ของทุกอย่างค่อนข้างได้จานลงเนื้อลงตัวแล้วนะสำหรับวันนี้นะครับเงินเราเติมใส่ตู้แล้ว เราเติมทุกอย่างแล้วนะครับเดี๋ยวดูสบงสบู่หน่อยซิมีหมดไหม สบู่แน่นนะครับ กระดาษทิชชู่แน่น โอเคสวยงามโหแล้วเงินเราเหลือหมื่นหนึ่งอะ หรือว่า ก็แค่ใช้มันให้มันหมดหนี้หมดสินวะแล้วผมจะไม่กู้อีกแล้วนะผมสัญญาคุณผู้ชมเลยผมจะไม่กู้เลยคุณผู้ชมเราผ่อนมาตั้งกี่วันแล้วนี่แม่งยังไม่เท่าต้นที่เรา ผมจ่ายเลยผมเคลียร์เลย เรากู้มันห้าพันมันคิดดอกเรารวมต้นรวมดอกเก้าพันพอกันทีกับการเป็นหนี้วันนี้ไอ้เหม็นขอเป็นไทยตอนนี้ผมเป็นไทยแล้วแชท สบายแล้ว ผมแค่มีลูกค้าคอยหนุนหลังผมแค่นั้นผมก็สบาย แล้วตอนนี้ผมสามารถเปิดได้อีกร้านหนึ่งแล้วนะ อีกร้านหนึ่งน่าจะเป็นร้านอะไรเอ่ยซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่เดี๋ยวดูเงินก่อนนะ <laughs> แต่เป็นไม่ได้ผมก็อยากซื้อไอ้นี่ด้วยนะซื้อของเล่นมาขายเพิ่มอ่ะผมว่ามันกำไรมันดีเว้ยเนี่ยคุณผู้ชมลองดูต้นทุนนะต้นทุนหกร้อยนี่กำไรบานเลยพวกลายใหม่ๆนี่แปดร้อย เห็นนะ นี่เสื้อเจ็ดร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยคือไม่กำไรดีแน่ผมมั่นใจ แล้วมันทำให้ลูกค้าอยากจะเข้าร้านเยอะขึ้นด้วย เอาไงอะปิมรออะไรอะ โอ้โหพันเจ็ดเข้าไปแล้ว ของใหม่ สองพันเจ็ดรอก่อนเดี๋ยวเงินมาใจเย็นโอเคมาแล้วแชท นี่สีม่วงนี่ไว้นี้ เอาล่ะแชทมาดิเสื้อใหม่ๆคอลเลกชันใหม่ขออนุญาตปรับราคาด้วยร้อยสามสิบขออนุญาตปรับเศษยอมโดนบ่นว่าแพง แต่ขอให้แบบร้านเราอยู่ได้มาดิของลงของเล่นมาซื้อไปฝากลูกกัน ลูกทรงลูกสาวรออยู่บ้านโอ้โหแล้วดูเสื้ออย่างจี๊ดเลยเสื้อฮูดลายเสือดาวโอ้โหแม่งรองเท้าหมดเชี่ยเชี่ยรองเท้าหมดแม่งเมืองนี้เป็นอะไรกันนะ เมืองนี้เมืองนี้มันขาดแคลนรองเท้าขนาดนี้เลยเหรอวะแชทสองพันห้า เมืองนี้เขาขาดรองเท้าจริงๆนะเนี่ย คือลงเท่าไหร่ก็หมดครับรองเท้าเนี่ย ขายดีเกิน โอเค จริงๆอ่ะเรามีหน้าที่แค่สั่งของยังได้เลยนะคุณผู้ชมแต่ว่านั่นแหละเราต้องมีลูกน้องในการเติมสต็อกนะครับซึ่งนั่นแหละเราไม่มีฮะ <laughs> เราสามารถสั่งจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็ลูกน้องก็จะเติมสต็อกนะครับซึ่ง นี่เราสามารถดูได้ว่าอ่าอันไหนหมดเราสามารถปรับราคาตรงนี้ได้นี่แปดสิบนี่ อันไหนถูกไปอันนี้ร้อยหนึ่งไปเลย เนี่ย อันนี้หนึ่งร้อยอ่าอาจจะดูแพงหน่อย นะแต่ ก็นั่นแหละ <laughs> เออมันก็แพงจริงอะ <laughs> ร้านขายของเล่นอูนี่หมดเลยสต็อกหมดโอ้โหไม่หมดเกลี้ยงเลยอะฉันขายดีแล้วขนาดนั้นวะ มาดิอย่างละสอง โอ้ชั้นนี่เฟี้ยวนะ อ่าดูดีดูดีโหใช้หนี้ไปแล้วแถมเงินยังเหลือด้วยอาจจะยอมโดนบ่นหน่อยลูกค้าด่าหน่อยว่าทำไมของมึงแพงอย่างนี้นะเหม็นอะไรเงี้ย <laughs> โหเห็นแล้วมันชื่นใจจริงๆนะครับร้านนี้ ผมอยากจะตกแต่งเลยนะนี่คือร้านเอกผมเลยอะผมอยากขยายร้านมากเนี่ยร้านนี้ผมพูดตรงๆเลยผมชอบมากเนี่ยราวแขวนไหมเอาหน่อยไหมเนี่ย นี่ นี่ราวแขวนเนี่ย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  นี่โชว์หน่อยโชว์หน่อยว่าเรามีของ นี่โชว์หน่อยเนี่ยเดี๋ยวเอาของมาเติมราวหน่อย แม่งเอ้ยของหมดไวมาก นี่เออเนี่ยอ๋อมันต้องเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะคุณผู้ชมเนี่ยวางให้มันดูแบบมีอะไรหน่อยเออที่ร้านมันได้แบบดูดีนะคุณผู้ชมเสื้อสีชมพูเนี่ยผู้หญิงชอบครับคุณผู้หญิงชอบกันซื้อของกันตลอด โอ้โหแม่งน่าจะแพงไปครับเพราะบางคนนี่คือเจอราคาคือเดินหนีเลยอะ แต่ก็นั่นแหละต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยครับเงินมันจำเป็นจริงๆคือเราต้องปรับราคาให้มันสูงนะครับเพื่อให้เราอยู่ได้ลูกน้องผมก็ต้องกินต้องใช้เด้ออันนี้ใบอนุญาตอืมเพิ่มเติม เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะไอ้พวกแบบ ตู้ทำขนม เอาหน่อยไหมแชทเออไม่ผมก็ซื้อเติมอะไรไปเรื่อยนะเพราะว่าฟังก์ชันในเกมมันเยอะมากคุณผู้ชม เนี่ยเนี่ยตู้ทำขนมเนี่ยอยู่ก่อนทางออกก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยเด็กๆก็ร้องงองแงแม่ หนูจะกินนะ ทำไมแม่ไม่ให้หนูกินอ่าก่อนออกก็แวะหน่อยเนี่ยโอ้ยแปดดอลนี่เหี้ยกำไรเยอะชิบหาย <laughs> เออกำไรเยอะว่ะเนี่ยเอาหน่อยเงี้ยอ่ะของเล่นแบบหลอกเด็กเนี่ยผมชอบชอบคุณผู้ชมก็เอาเป็นเยลลี่ โอ้โหแม่งเผลอแป๊บเดียวเงินเหลือเป็นหมื่นมาเด้อืมนี่หยอดเข้าไปอ่า แม่หนูจะเอาหนูจะกินหนูจะกินอืมเปลี่ยนดีกว่าเปลี่ยนดีกว่านี่ นี่ดีกว่าเอาโห เด็ดสระตีนักแล โอ้โหเด็กๆกรีดกันละงมมาตรงเนี้ยคือไม่ยอมกลับบ้านเลยอะไม่ยอมกลับบ้านแม่หนูจะกินนะแม่ นี่ลงไปดิ้นกับพื้น โอ้ย ของหมดร้านเลยคุณผู้ชมสุดยอดมากนะครับวันนี้สำหรับร้านทอยทอยเราประสบความสำเร็จมากๆกำไรจากตรงนี้คือแน่นตับตอนนี้เรามีเงินอยู่หมื่นกว่าบาทพร้อมกับเราปลดหนี้ปลดสิน part หน้าเราจะมาปลดร้านนี้กันรวมถึงเราอาจจะ ปลดร้านพวกเทคโนโลยีร้าน Tech Store น่าสนใจวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้กับลุงเหม็นด้วยมีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์นี่คือเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับผมเจอกัน part ต่อไปครับวู้